Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันพุธที่ 13 เมษายน 2022 ซีรีส์ เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ วันที่ 4 ถ้วยใบที่ 4 แห่งปัสกา มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 17 ถึง 25 ในวันแรกของเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ บรรดาสาวกมาทูลถามพระเยซูว่า จะให้พวกข้าพระองค์เตรียมปัสกาให้พระองค์เสวยที่ไหน พระองค์ตรัสตอบว่า จงเข้าไปในเมืองหาคนผู้หนึ่ง แล้วบอกเขาว่า อาจารย์พูดว่า กำหนดเวลาของเรามาใกล้แล้ว เราจะถือปัสกาที่บ้านของท่าน พร้อมกับสาวกทั้งหลายของเรา พวกสาวกจึงทำตามที่พระเยซูตรัสสั่ง และเตรียมปัสกาไว้พร้อม พอถึงเวลาพลบค่ำ พระองค์ประทับ และเสวยอาหารกับสาวก12 คน เมื่อรับประทานกันอยู่ พระองค์ตรัสว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า คนหนึ่งในท่านจะทรยศเรา พวกสาวก ก็พากันเป็นทุกข์ ต่างคนต่างเริ่มทูลถามพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คือข้าพระองค์หรือ พระองค์ตรัสตอบว่า คนที่เอามือจิ้มลง ในชามเดียวกันกับเรานั่นแหละ คือคนที่จะทรยศเรา บุตรมนุษย์จะต้องไปตามที่เขียนไว้เกี่ยวกับท่าน แต่วิบัติมีแก่คนที่ทรยศบุตรมนุษย์ ถ้าคนนั้นไม่ได้เกิดมาก็จะดีกว่า ยูดาสคนที่ทรยศพระองค์ทูลว่า พระอาจารย์ คือข้าพระองค์หรือ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า ท่านว่าถูกแล้ว นี่เป็นอาหารค่ำมื้อที่3ในเทศกาลปัสกา ที่พระเยซูทรงรับประทานร่วมกับเหล่าสาวก โดยปกติแล้ว มื้ออาหารในเทศกาลปัสกา จะได้รับการจัดวาง โดยมีหัวใจหลัก คือเหล้าองุ่นจำนวน4ถ้วย แต่ละถ้วยนั้นเล็งถึงพระสัญญาแห่งการไถ่ ในพระธรรมอพยพ บทที่ 6 ข้อ 6 ถึง 7 ซึ่งแบ่งออกเป็น4ส่วน ซึ่งเขียนไว้ว่า เพราะฉะนั้นจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่า เราคือยาเวห์เราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำ และจะช่วยพวกเจ้า ให้พ้นจากการเป็นทาสพวกเขา เราจะไถ่พวกเจ้า ด้วยแขนที่เงื้อง่าและด้วยการพิพากษาอันใหญ่หลวง เราจะรับพวกเจ้าเป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้า พวกเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้า ผู้นำพวกเจ้าให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำถ้วยแรกนั้นเล็งถึงพระสัญญาที่ว่า เราจะนำพวกเจ้าไปให้พ้นจากงานหนักที่คนอียิปต์เกณฑ์ให้ทำพระเจ้าพระบิดาทรงสัญญา และได้นำชาวอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ และตอนนี้พระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ก็กำลังจะนำลูกๆของพระเจ้า ออกจากเขตแดนของความบาปเช่นกัน ถ้วยใบที่สองเล็งถึงประโยคที่ว่า เราจะช่วยพวกเจ้า ให้พ้นจากการเป็นทาสพวกเขา บรรดาบุตรหลานของอิสราเอลได้รับการปลดปล่อย จากพันธะ ของการเป็นทาสในอียิปต์แล้ว และตอนนี้พระเยซู พระผู้ปลดปล่อยจิตวิญญาณของเรา กำลังปลดปล่อยเราจากโซ่ตรวนของซาตาน ถ้วยใบที่สามคือ เราจะไถ่พวกเจ้า พระเจ้าทรงไถ่ชาวอิสราเอล และนำพวกเขาไปถึงดินแดนแห่งพระสัญญา และตอนนี้ เราเป็นเหมือนผู้รับผลประโยชน์จากการสิ้นพระชนของพระเยซู ได้รับการไถ่เข้าสู่ชีวิตใหม่อันบริบูรณ์แล้ว ส่วนถ้วยใบที่สี่นั้น เล็งถึงพระสัญญาที่ว่า เราจะรับพวกเจ้า เป็นประชากรของเรา และเราจะเป็นพระเจ้าของพวกเจ้า มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 26 ถึง 30 ระหว่างรับประทานอยู่นั้น พระเยซูทรงหยิบขนมปังขึ้นมา และเมื่อขอพระพรแล้ว ก็ทรงหักส่งให้บรรดาสาวกตรัสว่า จงรับไปกินเถิดนี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วย เมื่อขอบพระคุณแล้ว ก็ทรงส่งให้พวกเขาตรัสว่า จงรับไปดื่มทุกคนเถิด เพราะว่า นี่เป็นโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ที่หลั่งออก เพื่อยกบาปโทษคนจำนวนมาก เราบอกท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่ดื่ม จากผลของเถาองุ่นนี้อีกต่อไป จนกว่าจะถึงวันนั้น ที่เราจะดื่มกับพวกท่านอีก ในแผ่นดินแห่งพระบิดาของเรา เมื่อร้องเพลงสรรเสริญแล้ว เขาทั้งหลายก็พากันไปที่ภูเขามะกอกเทศ พระเยซูทรงตรัสว่า พระองค์จะทรงเก็บถ้วยใบที่สี่นี้ไว้ เพื่อฉลองร่วมกันกับเราอีกครั้งในแผ่นดินสวรรค์ พระเยซูทรงเข้าสนิทร่วมกับเราครอบครัวในฝ่ายโลกของพระองค์ เพื่อที่เราจะได้เข้าสนิท ร่วมเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณ และเราจะได้พบกับพระองค์อีกครั้งในสวรรค์ หากเรายอมรับพระเยซูคริสต์ในฐานะพระเจ้าและพระผู้ช่วย เราเองก็จะได้ร่วมฉลองกินและดื่มกับพระองค์บนสวรรค์เช่นกัน พระเยซูจะเริ่มงานเลี้ยงเพื่อต้อนรับเราเข้าสู่บ้านของพระองค์ ที่นั่นเราจะได้เห็นเปโตร ยากอบ มารี และลาซารัส บนสวรรค์นั้นจะมีงานเลี้ยงคืนสู่เหย้าครั้งใหญ่ จะไม่มีความบาปหรือการทนทุกข์ใด จะไม่มีการเจ็บปวด ไม่มีโรคร้าย และเราทั้งหลายจะไปที่นั่นร่วมกัน และเมื่อทุกคนมากันพร้อมหน้า พระเยซูจะทรงหยิบถ้วยใบที่สี่ที่พระองค์ยังไม่ได้ดื่มในคืนนั้น ต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา พระคริสต์จะทรงชูถ้วยนั้น และเสียงโห่ร้องด้วยความยินดี จะดังก้องไปทั่วสวรรค์ มือทุกคู่จะยกชูขึ้น ริมฝีปากและลิ้นของบรรดาชนชาติจะร้องสรรเสริญ หัวเข่าของทุกคนจะก้มลงกราบ และแน่นอนเราจะอยู่ที่นั่นด้วย สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้ เรารับพิธีมหาสนิทครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ในสัปดาห์อีสเตอร์นี้ลองจัดเวลาหรือหาโอกาสในการรับพิธีมหาสนิทกับพี่น้องในพระกายด้วยหัวใจขอบพระคุณ และคาดหวังที่เราจะได้พบกับพระเยซูอีกครั้งบนสวรรค์ร่วมกัน ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาที่รัก เราขอบพระคุณที่พระองค์ทรงนำเราออกมาจากความมืดมิด เราขอบคุณที่ทรงไถ่เราให้พ้นจากการเป็นทาส เราขอบคุณที่ทรงนำเราออกจากอำนาจของความตายและความบาป และเราขอบคุณที่ทรงรับเราเป็นประชากร และวันนี้เรามีพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา ขอทรงประทานกำลังในการเดินกับพระองค์ ให้เราได้ตื่นเต้นและสดใหม่ในความรักของพระองค์เสมอ ให้หัวใจของเรากระตือรือร้นที่จะพบพระองค์ในทุกวันใหม่ และเราจะดำเนินชีวิตด้วยความหวัง เพราะเรารู้ว่าในวันสุดท้ายเราจะได้อยู่กับพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน